สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจ๊ออนนะคะ วันนี้เจ๊ออน มีโอกาสจะโทรไปหาปู่หางเดียวค่ะ ว่างวดนี้มีแนวทางอะไรให้เจ๊ออนหรือเปล่าเอ่อคนที่ติดตามเจ๊ออนเมื่องวดที่ผ่านมาปู่หางเดียวให้เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยค่ะ ตรงๆเลยค่ะ เป็นบุคลากรเป็นพระอาจารย์ที่ค่อนข้างมั่นใจ เห็นไหมคะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา ให้แค่นี้นะคะ รู้สึกว่า ท่านได้มาจากไหนเจ๊ออนไม่ได้เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจ๊ออนเลยดีกว่า แต่ ปู่ให้มาตรงๆนะคะเจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดหนึ่งนะคะ อย่างไรเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆเจ๊ออนนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามา ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเจ๊ออนด้วยนะคะ เจ๊ออนเดินสายนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนเจ๊ออนนะคะยังไงเจ๊ออนก็ฝากด้วยนะคะ ช่องเจ๊อรพารวยค่ะ ไปรับฟังรับชมมาพร้อมกันนะคะ โอ้ยนมัสการเจ้าค่ะปู่ค่ะ
อ้าวว่าไง
เอฟ ซี คิดถึงคิดถึงปู่เจ้าค่ะ
ฮะ ก็ดีแล้วเออ
เอฟ ซี คิดถึงปู่เจ้าค่ะ ก็เลยต้องมาติดตามเอ่อ ปู่ให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้มีนิมิตอะไรหรือยังเนาะค่ะ
โอ้ ตอนนี้ยังนะแต่ว่า
ค่ะ
อ่า มันเป็นสิ่งที่ชอบของปู่ นะ
ค่ะ
ก็ เอาไปเบื้องต้นก่อน นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ มีอะไรหรอกไม่ได้เป็น เลขที่ ปู่ชอบ
ค่ะ ปู่ขาเสียงอะไรมันดังคึกคักคึกคักคึกคักเจ้าค่ะ
นะ
เสียงอะไรมันดังคึกคักคึกคักเจ้าค่ะ
ก็ไม่รู้มัน
มันดังมากเลยนะเจ้าค่ะ
ดังยังไง
อ่ะเบาแล้วค่ะ เบาแล้วเจ้าค่ะ
เออ
ค่ะ มันเหมือนลมอะไรนะเจ้าค่ะ
ก็อันนี้เป็นตัวชอบ นะเป็นตัวเลขที่ชอบก็คือห้าหกหกห้า
ห้าหก
แล้วก็
ห้าหกหก
เจ็ด หกแค่นี้แหละ
อะไรนะคะปู่
ที่ชอบแต่ว่ามันไม่ใช่นะนิมนต์มิตอะไรนะ เป็นที่ชอบ เออ
เลขอะไรนะคะ ปู่ไม่ได้ยินเลยเจ้าค่ะ
ห้าหกหกห้า
ห้า หก หก ห้าค่ะ
อ่าแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกแค่นี้ที่ชอบ อ่าชอบเลขสองประตูนี่
เจ็ดหก หก เจ็ด แล้วที่มาที่ไปของเลขแล้วเจ้าเลขที่
แต่ว่า ไอ้เรื่องนี้นี้นี้ก็ต้องรออีกสักสี่ห้าวัน
เจ้า
นะเพราะว่า
เจ้าค่ะ ปู่ขาแล้วเลขแล้วเลขอันนี้มาอย่างไงคะ
เดี๋ยว นะ
เลขนี้มาอย่างไงคะ เป็นเลขชอบหรือเลขฝันหรือเลข
เลขชอบเลขชอบ
อ๋อค่ะ
อืม
เป็นเลขชอบนะคะเอฟซี
เลข ฝันอะไรก็คือเลขที่ปู่ชอบ
อืมค่ะ มีสี่ตัวแค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี ก็ไปดึงรัฐบาลไว้ก่อนเนาะเผื่อ อีก
เออ
อีกสองสามวันมันจะอั้น
ก็ชอบเนี่ยคือว่าให้เป็นลองไปนั่นดูเผื่อมันจะเป็นวาสนา
ค่ะ
เออ ก็ลองไปจับลอตเตอรี่กันเอาไว้ถ้าคนละใบสองใบไม่ใช่ว่าอ่าเป็นเลขนิมิตนิมิตไม่ว่าเป็นอะไรหรอก
ค่ะ
เออ เรียกว่าที่ปู่ชอบ
เจ้า
เออ
เจ้าค่ะ
เรียกว่าที่ปู่ชอบ ชอบสองประตูนี่แหละคือ ห้าหกกับห้าเจ็ดด้วยไม่ใช่ห้าหกกับห้าห้าไอ้หกเจ็ด เออ
ห้าหกหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ดค่ะ
เออนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนไอ้เรื่อง นิมิตนิมิตก็อีกประมาณสี่ห้าวันก็คงจะ พอได้ นะ
ค่ะ
เออ อันนี้ก็บอก เอฟ ซี ไม่ใช่ว่า เออปู่ให้มาแล้วนะเลขนิมิตไม่ใช่อันนี้แหละก็คือตัวชอบ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า F
เออ
เอฟ ซีรอปู่ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วแต่บุญวาสนา เออที่ปู่นึกชอบที่ชอบใจ เออไม่ใช่ เดี๋ยว เอฟ ซี เรียกว่าโอ้ แม่ปู่ให้มาแล้วนะปู่หางเดียวให้มาแล้วไปเล่นกันสัก เต็มเหนียวก็เกิดมันไม่มาแล้วก็ เสร็จเลย
<laughs>
อันนี้ ก็บอก เอฟ ซี ว่าเบื้องต้นที่ตัวชอบของปู่
ค่ะ
นะ แค่นั้นแหละ
ครับ
แล้วส่วนเลขนิมิตก็รออีกสักสี่ห้าวันก็คงจะได้ผล เออ
เจ้าค่ะ แล้วปู่อยู่ไหนคะ มันดังคึกคักคึกคักเนี่ยเจ้าค่ะ
เออไอ้ที่มันดังนี่คงจะเป็นเพราะว่าพัดลมหรือเปล่าพัดลมเพดานหรือเปล่า
น่าจะใช่เลยเจ้าค่ะนี่ พัดลมเจ้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะได้มาแล้วนะคะ ปู่หางเดียวนะคะ ให้ห้าหกหกห้าแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เป็นเลขที่ชอบโดยส่วนตัวนะคะ เลขชุดนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจ๊ออนจะโทรเดี๋ยวเจ๊ออนจะโทรตามให้อีกให้อีกนะคะ เดี๋ยวลองไป งวดนี้เอ่อ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ก็ไปดึงรัฐบาลไว้ก่อนนะคะ ยังไงช่องเจ๊ออนก็เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจของ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาปู่หางเดียวได้เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยค่ะ เป็นเป็นเป็นพระอาจารย์อีกคนหนึ่งที่ค่อนเจ๊ออนมั่นใจ นะคะยังไงก็เจ๊ออนก็หวังว่า เอฟ ซี ของเจ๊ออนทุกคนจะปังๆนะคะ โชคดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะเจ๊อรพารวยค่ะ